รอแล้ว มานี่
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงร้องเพลงก่อน
ร้อง
Happy birthday to you
Birthday to you.
ขอใจ น้องต้องรำด้วยนะครับรำด้วย
Happy birthday, Happy birthday
รำด้วยๆ
to you.
ถ้าวันเกิดครบหกรอบนะอยู่ไว้ก็หกรอบแล้วนะเจ็ดสิบกว่าแล้ว อายุมากขึ้นเพราะฉะนั้น ก็ใกล้ใกล้ อวสานของชีวิตแล้วอีกไม่นานและอยู่ไม่นาน
อีกอีกห้าสิบกว่าปี
แต่ว่าพี่ก็กล่าวว่าตั้งความหวังไว้จะอยู่สักร้อยยี่สิบ
อ๋ออีกห้าสิบพอดีเลย
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้อยู่ร้อยยี่สิบ
นะ บอก เห็นไหมเป็นหมอดูบอกอีกห้าสิบปีร้อยยี่สิบ
แต่ จะถึงไม่ถึงเนี่ยไม่มีไม่รู้ไม่ว่ากันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มาถึงวันนี้ นะก็ต้องขอขอบใจพี่น้อง
บอกอีกห้าสิบแกบอกร้อยยี่สิบก็พอดีเลย
ชาวต่างๆทุกคนที่ได้จัดในวันนี้มาขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกับกับพี่แล้วกันนะ Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เฮ้ยไก่ไปจุดเทียนเหรอ
อ้าวมา เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้จุดเทียนเลย
เดียว
เอา
ไม่ใช่พี่ก็มันยัง
หกรอบไม่ต้องซ้อม
เดี๋ยวเทียนมันหมด
เออเดี๋ยว
เออ พูดนาน
ไม่ พี่พูดใหม่เขายังไม่ได้จุดเทียนเลยพี่พูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อันเดียวก็พอมั้งอันเดียวก็พอ
อ้าวเลย
Happy birthday
เปิด
Day to you
เอาเร็วหางเครื่องมาตีเร็ว ต้องเดี๋ยวแม่เลยเร็ว
ป้าตีสู้แม่ไม่ได้เลยมั้ย ไม่เคยเห็นเนี่ย เค้กเทียนชุดหนึ่ง ไม่เคยเห็นเกษียณอายุแล้ว
แต่
อาทิตย์
จบ
เดี๋ยวคนงงไอ้ทำไมเค้กไอ้
เฮ้ยวางมันจบดิ
นี่เดี๋ยวคนก็งงว่าไอ้ทำไมมันเค้กอันเดียวกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เลยเนี่ย
ไม่จบ
อันนี้มันเทียนหักอยู่
ไม่งานตะกี้ยังไม่จบเลย
เขียนใช่ไหม
คุ้มเลยนะ ให้คนรักมากมีดา ทำสิ่งใดรู้ร่วงเดี๋ยวพวกตุ๋นก็จะร้องเพลงคนไม่ได้ยังไม่จบเลย
เอายังอ่ะ ให้มาจุด
ปลอดภัย
อ่ะวันนี้แหละจุดแล้วก็มาจับเลย
อยู่เอ้
Happy birthday เอามาตัดเลย
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ห้าสิบเจ็ด
เอาเลย
เนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
แล้ววันที่สิบสี่เนี่ยของคุณรัชนี
เอ้ย ไม่ใช่ ทำไมรีบปิดประชุมสภาเร็ว
อ้าวคุณรัชนีอีกคนนึงอ่ะ
เอามามามา
เออดีไหม
ตัดให้เหมือนป๋านะ ตัดไปก่อนเลย
เอ้าแล้วของรัชนีล่ะรัชนี
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วรัชนีพรุ่งนี้สิบสี่
ไม่ใช่แล้วอายุเท่าไหร่เทียนมีเลขหรือเปล่าเทียนมีเลขหรือเปล่า
เฮ้ย เอ้ยอีกคนนึงอะ Happy birthday to you ก่อน
ก็นี่สิเดี๋ยวก่อนก็เอานี่สิเมื่อกี้ก็ยี่สิบห้ามา เท่าไหร่รัชนีเท่าไหร่จ๊ะ อ้าวสองอันนั่นไง
อ่ะเท่าไหร่รัชนี
คุณรัชนีเท่าไหร่วะ
จะให้ตัดเหมือนป๋าเนี่ยมองคนแล้วจะบางแค่ไหนเนี่ย
อ้าวคุณรัชนี
รัชนีบอกไม่ต้องบอกอายุ
พี่ ผมยังห้าสิบห้าเลยนี่ห้าสิบสองได้ไงเนี่ย
อ้าวรัชนีมาของพี่เขียนพี่เขียนห้าสิบเจ็ดรัชนีมา
เห็นไหม
นี่
ฉันบอกแล้ว
ไอ้ติงมันยังห้าสิบห้าเลย
ไม่ต้องคิดมาก
ยี่ห้ายี่ห้า
ยี่ห้า
Happy birthday
บอกสมองนะ
เกษมศักดิ์เกษมศักดิ์นี่แล้ว ยี่สิบห้าอีกพรุ่งนี้เขาสิบสี่พรุ่งนี้เขาสิบสี่
มันมีงง เอาเอา
เอาให้มันคุ้มเลย สามปอนด์นี่มันคุ้มเลยลงทุนถูกที่สุดเลย
ไม่เอาเอาห้าตัวเดียวแล้วให้คิดเอาว่าเท่าไหร่
เสียบเสียบเป็นเค้กเงินเลย
เอาพี่จ้าถ่ายแล้วก็ให้คิดเอาว่าเท่าไหร่ของพี่จ้า
เท่าไหร่เอ่ย
โพสไปด้วยให้คิดเอาเท่าไหร่เอ่ย
เลขที่ตามมา
ห้าสิบเท่าไหร่เอ่ย
วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบ
วันนี้ก็น้องเรา
อ้าว
เสนศักดิ์น้องเขีย
แล้วเดี๋ยวเทียนหมด Happy birthday to you
ห้าแล้วคุณนะ
อ่ะมะหมี่เป่ามะหมี่เป่า
Happy birthday to you
เล็กเล็ก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาคิดเอาปักเลขห้าตัวเดียวคิดเอา
ห้าแล้ววันที่ห้าห้า
ฮัลโหล
เลขห้ามาแน่ อยากรู้ว่าเลขต่อไปอะไรต้องรอวันที่สิบหก
ใช่
ไม่ จริงๆแล้วเลขแบบเป็นเป็นน้อยเอ๊ะไม่ใช่ฉันก็ได้เขียนได้ไง
อันนี้มันเวอร์ชันนี้มัน
แขนยาว
อ๋อแขนยาว อ้าวตัดช่วยตัดผู้ใหญ่ต้องตัด
วันนี้จะกินไหมเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่ายเลย หันหน้ามา ตีดูแม่เธอตีดูแม่เธอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาทางขวา
มาแข็งเดือนในลูก
อ่าอันนี้
ตัดตัดเค้กก่อนใหญ่
วันเกิดลุงเหรอ
วันนี้มีหลายงานวันนี้มีหลายงานกินขนมเค้กก่อนกินขนมเค้ก
เกียรติพี่แป๊ะเกิดเดือนมีนากันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เดือนเมษา
วันนี้วันเกิดครบรอบร้อยกว่าปีสามคนรวมกัน
คน
ร้อยกว่าปี
เออบอกเลยบอกไปเลยร้อยกว่าปี
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เอ้ยเลยร้อยกว่าปี
ก็ร้อยกว่าปีอะ
เย็นมาเลยแข็งหน่อยพี่แป๊ะ
เว้ยเฮ้ย
พรุ่งนี้มากินกันแล้วกัน
พี่ผมว่านี่เป็นโมเดลเนี่ย
แกตัดไม่ออกเว้ย
ต้องมีจริงมา
ต้องเอามีดจริงนะ
เขาฟีดไว้
โอ้โห
แช่ฟรีซไว้
มันจะไปเอามีดนั่นมามั้ง
โอ้ยเขาก็รู้ว่าพี่ยังเตะอีก
ไม่ต้องตัดเรามาช้อนมาตักกันดีกว่ามันจะง่ายกว่ามั้ง
อ้าวทุกคนชูนิ้วแล้วเดินเข้ามาทีละคน
บานเลย
ชูนิ้วแล้วเดินเข้ามา
จิ้ม
มันงั้นไม่พอ ชูนิ้วแล้วก็จิ้มกินจิ้มกิน
จิ้มดูด
เพื่อความ
ได้ไหมตัดไปเถอะ
เพื่อความ
อะไร
ตัดแบบป๋าเลยเนี่ย
หนูบอกว่าหนูจะมาทำงาน
ใจตรงเลย
ตัดแบบป๋าเลย
ใจตรงเป๊ะ
เมื่อก่อนเนี้ยป๋าจะนับสิบสองนะจะสิบหรือสิบสองตลอด
โอ้โหนี่สามสิบกว่าคนนี่ไม่พอเนี่ย
ฉันว่าช้ากว่าป๋าว่ะ
เฮ้ยต้องตัดที่พอกันเห็นไหมตอนนี้
ไม่ได้กินเนี่ยช้ากว่าป๋า
กดแรง
โต๊ะเป็นรอยแน่
เป็นรอย
แล้วก็ไปมาเนี่ยมีวันเกิดครบรอบร้อยกว่าปี
กว่าจะตัดเสร็จช้า
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ ถ้าสมัยห้าสิบกว่านี่ตัดไปนานแล้วนี่เจ็ดสิบสองก็เห็นใจด้วย
เห็นใจด้วยเห็นใจลุงหน่อย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ด
ก็
ใจใจกินเปล่าเนี่ย
ไม่
เจ็ดสิบกว่าก็อยู่อีกห้าสิบปีก็ร้อยกว่าปีเลยเนี่ย
ล้มไม่เละล้มไม่เละ
เอาเอียงมาอย่างนี้
ล้มไม่เละ
เออเดี๋ยวไม่ได้กิน
ล้มไม่เละรับรองได้เนี่ย
ข้างหลังแบบเอาเลื่อยไฟฟ้ามาดีกว่า ผมว่า
แจ๋ว
โอ้พี่ซอยที่ยิบเลยแล้วจะกินอิ่มเหรอเนี่ย
ทำไมล่ะ
ชิ้นมันเล็กเลยมันกินอิ่มแล้วแต่ละคนเนี่ย
น้องเลยเอากะอิ่มเลยเนาะ
ผมว่าอย่างนี้นะต้องบี้บี้แล้วถึงจะกินกันครบทุกคน
พูดเยอะ ลูกหลานเยอะ
ไอ้คนพูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เลือกให้เว้ย
โอ้นี่ถี่เหลือเกินเนี่ย
เดี๋ยวจะไปใส่มือเด็กปั่นให้ดีกว่า
ถูกแล้วแป๊ะ
แล้วก็ไปหยอดกันคนละร้อย
ผมว่าเนี่ยเอานิ้วจิ้มคนละจ้วงคนละจ้วงเสร็จเลย
เลยมาให้อะไรเลยใครมา
เอาสิใครกินไปลูกไปไปไปเลย
เร็ว
พี่พี่ตัดได้เขียดตัดแจกเขียดตัดแจก
อ้าว
นี่
พิธีกรพูดมันมีหลายงานวันนี้มันมีหลายงาน
ไอ้ไอ้ได้ตัด
เออมาจัดการเลย
ตัดตัดแจกอ่ะ
ผมว่า
มาวางนี่เลย
เค้กเค้กชิ้นแรกเนี่ยถวาย เจ้าอยู่หัว
ตัดช้อนนี่ใส่นี่เลย ไม่ต้องใช้มือไม่ต้องจับ
ใครอยากใครอยากใครอยากทานก็มาเลย
วางเลยวางเลยวางนี่เออ
นั่นแหละไม่เป็นไรนั่นแหละพอใครอยากได้ก็มา
ไม่ต้องแจกไม่หยิบก็ได้
เอาลูกใครทานก็เอาเลย
ใครจะนั่งก็นั่งไม่ต้อง
เอาไหมคะ
ไหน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 พี่แป๊ะ
อ้าวมันมีจ๋า
พี่แป๊ะ
มันมีจ๋า
นี่ หยุดหยุดเราหยุดเรื่องของเค้กไปแป๊บนึง พี่แป๊ะเขาลุกขึ้นมาแล้วไหนไหนให้แกลุกขึ้นมาแล้ว
ญาติสามสิบกว่าคนตัดจะเละเลยเนี่ยโอ้โห
พอดีมันมีมันมีงานหลายงานมารวมกันในวันนี้วันเดียวกันมันเป็นงานที่มงคลทั้งนั้น
อันใหญ่ๆงั้นเอาสองอันเลย
แต่เป็นงานขอบคุณขอบคุณ
เจ๊แจ้วเจ๊แจ้วไม่เอาเหรอเจ๊แจ้ว
ขอบคุณที่
ให้เค้กหน่อยนะจ๊ะ
ที่ ที่
ให้ให้
เป็นธุระ
ให้บน
ในการ ขายที่ดินของเรา
เนี่ยผมว่าเข้าปากก็ละลายแล้วไม่ทันเคี้ยวชิ้นมันบาง
พี่น้องก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่า เราควรจะมีสิ่งของตอบแทนพี่ ที่มีน้ำใจ เป็นธุระ ในการดำเนินการซื้อขายที่ดินอะไรที่คลองหลวงเนี่ย เราก็จัด ของขวัญไปแล้วล่ะตอนนี้ก็จะให้พี่แป๊ะกล่าว ให้ น้องๆอันนี้ต้องเรียกน้องนะ สักนิดหนึ่ง สองสองท่านมีสองท่านที่เป็นธุระมี พี่ประสานกับพี่วิน ที่เป็นธุระในการจัดการครั้งนี้ไปลุล่วงด้วยดี ทุกคนก็
แอบถ่ายเขาไม่รู้
มี pocket money ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขอให้พี่แป๊ะกล่าวนิดหน่อยให้น้องๆได้ชื่นใจ
ผมฟังตั้งนานเขาจะให้ของพี่แป๊ะหรือว่าอะไร
ของกำนันเล็กๆน้อยๆจากจากพวกน้องๆ
จะทั่วหน้าไปไหนวะเต็ง ไอ้ติ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย
ก็ ก็สวัสดีนะทุกคนนะ เออมันต้องเป็น นะ มาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจ
ไม่กินหรอก
อะไรเรื่องใจอานิสงส์ของ ของ พ่อของแม่เรา ที่ได้ ที่ได้สร้างไว้นะให้กับลูกหลาน อันแท้จริง มาถึงตรงนี้เราก็เห็นแล้วนะแล้วเราก็ได้แล้วได้รับแล้ว อันนี้ก็เป็น ความ
วางไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวคน
นะ เป็นความดีของน้องๆทุกคนที่ได้ ร่วมกันแล้วก็อยู่ด้วยกำลังสามัคคี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ถ้า ถ้ามันจะถ้าจะไม่สำเร็จไป ด้วยดีไม่ได้ถ้าขาด น้องวินกับประสาน ที่เป็นเรื่องแรงในการทำตรงนี้ ที่คิดว่ามันเป็น เป็นของที่ ที่ที่ถ้าคุณใครไม่ลงไปก็จะไม่รู้ นะไม่รู้ว่ามันยากง่ายมันยังไงนะแต่ที่เห็นแล้วว่าวันนี้ ประสบการณ์มี น้องทั้งสองนี่ได้ร่วมกันทำจนได้สำเร็จเราที่อยู่นี่ก็นั่งดูแล้วก็ รู้สึกดีใจที่ได้ทำสำเร็จแล้วก็เชิญชวนให้เราทุกคนได้รับ อานิสงส์ของแม่ของป่าที่ได้ทำไว้ เพราะนั้นอันนี้ มันได้อยู่แค่นี้เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีของเราอย่างเช่นวันนี้หรือเมื่อหรือมากกว่านี้ เมื่อลูกหลาน เพิ่มขึ้นนะมีหลานเพิ่มขึ้นจากเรา เราก็จะไปเห็นวันนั้นเมื่อ วันนั้นเราแก่แล้ว พี่ก็อาจจะเดิน ไม่ค่อยไหวแล้ว
ลูกหลานเพิ่มขึ้นเราได้กินเค้กน้อยกิน
นะ แต่ก็
แบ่งกันเด้อ
ยังสู้ยังอยู่นะยังอยู่ ไอชีวิตเรานี่กินข้าวชามหนึ่งก๋วยเตี๋ยวชามก็อิ่มแล้ว
ดมดมกันนานๆ
แต่ว่าเรายังทนอยู่นะอยู่เพื่ออนาคตของลูกหลานต่อไป เพราะฉะนั้นขอขอบใจน้องทุกคน แล้วก็วินกับน้องวินกับประสานนะที่ทำความสำเร็จ
พี่แบตจะหมดแล้วนะ
นี้ให้กับพวกเรา
อ่าพี่เจี๊ยบ
ขอเชิญพี่ประสานเลยครับ
ครับ
ช่างภาพแล้วปั๊บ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 
น้อยนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องได้ทำต่อไป
ครับ เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะพูดก่อนก่อนก่อนขอพูด
พี่พี่อย่าพูดยาวนะแบตจะหมดแล้ว
คือในงานครั้งนี้นะครับที่ทำไปเนี่ย ก็พวกตระกูลคัดไลท์ก็ยังคิดถึงพี่อีทอยู่เลยคัดไลท์มาเรามีความสามัคคีรักกันมาก เพราะนั้นในประเด็นนี้ก็พวกเราแต่ละคนก็คล้ายคล้ายๆว่านับวันไปแล้วก็อยากฝากนี่ให้หลานๆทุกคนถึงแม้จะรวยจะจนก็ถือว่ามาจากเลือดของคัดคัดไลท์นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำโดยไม่หวังผลประโยชน์เพราะว่าทำตั้งแต่ผมเป็นแก่แล้วอันนี้ก็ขอมอบให้ภรรยาแล้วกัน นะมาคุณอนงศรีมารับต่อไปแล้ว มารับต่อไปเลยแล้ว
พี่ของผมยังไม่ได้มอบเลยเขาไปแล้ว
รับเกียรติหน่อย เพราะว่าเราก็ทุกอย่างครบสมบูรณ์หมดแล้วก็รอนะก็แบบพี่พี่พี่เปียกว่าเนี่ยก็กิน
ที่ท่านท่านเดินไปให้นะครับตรงนี้นะครับ
หอมหอม
กำลังใจหน่อย
หอมเลยถ่ายรูป
เออนี่
ให้ก่อน
เอาไปไปไปกอดคอกอดคอหน่อย
เออ
กอดคออันนี้
เอาดีดี
เห็นไหม
เอาดีดีอ่า
เนี่ยลูกหลานจำจำไว้นะยาวเยี่ยม ขอบคุณครับ
หนึ่งท่าน ขอเชิญท่านครับพี่วินครับเชิญครับ
น้ำใจเล็กๆน้อย
โอ้สื่อมวลชนเยอะจังเลย
โอ้โห
ช่องไหนครับเนี่ย
ลอยสเตอร์ครับ
ลอยลอยสเตอร์
นี่ดิจิตอลทีวีด้วยใช่ไหมเนี่ย
น้องทำมาให้เขา
ตกใจ ช็อกไปช่วงขณะนี้เมื่อกี้
น้องจะได้ เอามามีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงต่อไปนะ
แบบว่าอยากแบบว่า
ขออนุญาตเปิดดูหน่อยได้ไหมอะไรมันหนัก
อ่า
เอ๊ะเหมือนกันสองด้านเลย เอาด้านไหนดีอ่ะ
ดังนึบเลยนะ
ก็ขอบคุณนะครับ สิ่งที่ทำลงไป ขอขอกล่าวสั้นๆแล้วกันนะครับว่า ทรัพย์สินที่ บรรพบุรุษได้สร้างมา ก็เพื่อจะเป็นมรดกให้แก่ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานนะครับ และสิ่งที่ ได้เกิดขึ้น เป็นความจริงที่ประสบกับทุกคนเนี่ย ก็เห็นชัดแล้วว่าบรรพบุรุษเนี่ยท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ และร่างกาย เพื่อให้ลูกๆเนี่ย ได้อยู่กันอย่างมีความสุขในบ้านปลายครับ แล้วก็ อยากจะให้หลานๆที่ได้ฟังได้ยินเนี่ย ได้ดูไว้นะครับ ว่าสิ่งที่ พ่อแม่เราเนี่ย สร้างอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ถึงวาระที่ต้องจากไปเนี่ยก็เอาไปไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านั้นก็จะตกทอดมายังลูก ตกทอดมายังหลานในที่สุดนะครับนั้นพึงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดี สักวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมาเป็นของเราแล้วก็ตกทอดไปยังลูกของเราอีกชั้นหนึ่งครับ นั้นนอกจากจะดูแลรักษาแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะพัฒนา ช่วยกันพัฒนาสิ่งที่พ่อแม่ได้ก่อร่างสร้างตัวมา เพื่อเราและตระกูล แล้วก็คิดว่า ทรัพย์มรดกยังยังมีอีกเนี่ยนะครับ ก็คงจะ ได้เป็นประโยชน์กับทุกๆคน คุ้มค่า ตอบแทนความรักความสามัคคี ที่ลูกๆหลานๆเนี่ยได้แสดงให้ ชนชั้นรุ่นคุณพ่อคุณแม่รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นกันจนถึงทุกวันนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ตอบแทนความสามัคคีของทุกๆคน ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังในในสิ่งตอบแทนรางวัลอะไรนี้เลยนะ แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เนี่ย ก็คงจะตอบสนองไปในเรื่องการทำบุญให้กับแม่กับป๋านะครับเพราะผมเองเนี่ย เอาที่ดินของแม่กับป๋า ไปขาย ก็เท่ากับว่า ทรัพย์สินของแม่กับป๋าเนี่ยหดหายไปบางส่วนครับผมก็จะต้องตอบแทนสิ่งนั้นทำบุญให้กับแม่กับป๋าต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เราก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกมีเรายังมีโปรเจกต์ใหญ่
และอยากจะบอกว่าเงินที่ป๋าให้มาหมดแล้ว เอาไปเข้าธนาคารหมดแล้ว
ก็ดีนี่ก็ดี ดีนะ
ยังไม่ได้จับเลยลายเงินรับยังไง เข้าธนาคารหมดแล้วอ่า พูดซะใจหายเลยนะ
ก็ให้เข้าธนาคาร